กราบสวัสดีสุผู้สุคนนะคะพี่น้องปองปายจ้าพี่น้องจ้า มาดามมาอีกคือเก่านั่นแหละค่ะพี่น้องมื้อนี้สิมาหยังวะติมื้อนี้สิมาวอนเต่างอย ขอให้ลุงพลกลับหมู่บ้านกกอกเนี่ยค่ะพี่น้องปองปายจ้าตอนนี้ลุงพล busy มาก busy ในที่นี้ก็คือว่ายุ่งหลายนะคะ ตอนนี้ลุงพลดังพี่น้องดังให้ดังขาดดังเปรี้ยงปังเลยค่ะพี่น้องดังให้โกกระโพกนะคะ พี่น้องจ้าแล้วก็คนเราไปออกรายการอยู่กรุงเทพแน่พาลูกไปเที่ยวทะเลแน่หมอปลาพาไปเที่ยวนะคะ เป็นน้องชายที่น่ารักมากนะคะหมอปลานะคะเนาะ ปากไม่ดีแต่นิสัยดีก็โอเคแล้วนะคะเพิ่นแล้วกันลุงพลไปออกรายการไปถ่าย หลาย ๆ อย่างนะคะพี่น้องตอนนี้ลุงพล busy บ่ค่อยได้กลับกกอกฉะนั้นแล้วข้อยก็เลยสิมาวอนเต่างอยให้ลุงพลกลับกกอกให้ไปให้ FC ที่เพิ่นไปหาลุงพลที่กกอกให้ได้พอได้เห็นนะคะพี่น้องจ๋านะคะก็เข้าใจลุงพลนะคะพี่น้องจ๋าลุงพลตอนนี้กำลังดังค่ะให้ลุงพลหารายได้เข้ามาในบ้านนะคะซอยเหลือครอบครัวนะคะพี่น้องจ๋าแล้วอีกบ่โดนลุงพลก็จะได้ขึ้นเวทีกับคุณจินตราพูนราบเลยค่ะพี่น้องจ๋าลาบพูนพูนหรือพูนลาบลาบนั่นแหละค่ะพี่น้องจ๋านะคะเพิ่นสิได้ขึ้นเวทีคู่กันนะคะพี่น้องโอ้ยผู้ใดอยู่เมืองไทยได้ไปเบิ่งนะคะอยู่สกลนครอยู่เตางอยนะคะพี่น้องจ๋า ได้ไปเบิ่งอยู่ได้ผู้ใดอยู่ละแวกใกล้เคียงนะคะ วันที่1นะคะวันที่1สงสัยนะคะเอามามาดามกับสิมาลองเพลงนี้นะคะให้ลุงพลเนี่ยค่ะเป็นเพลงแบบ มวนมวนๆซื่อๆซื่อๆนะคะพี่น้องจ๋าผิดพลาดประการใดมาดามขอโทษขออภัยเด้อมาดามแปลงเพลงจากเพลงเตางอยนะคะเอาดนตรีของเตางอยมาใส่นะคะวอนลุงพลกับกกอกนะคะพี่น้องจ๋านะคะเดี๋ยวมาดามเสียกล่องขึ้นมาหาหนาแล้วมาดามสิถือไว้เอาเด้อพี่น้องเด้อคันกล่องติงแน่ก็จะว่ากันเด้อค่ะเด้อผิดพลาดประการใดบอกแล้วนะว่าขออภัยไว้ก่อน เป็นเพลงแปลนะคะ แล้วมาดามฮาลังเทียบกับสิพิษขี้แน่อันนี้แน่นะคะบ่แม่นนักร้องมืออาชีพนะคะ พี่น้องจ้าโอเคนะจ๊ะ มาฟังเบิ่งพี่น้องจ้าเป็นแต่ลุงพลกลับกกอกหรือว่าลุงพลสิตะเลิดไปทางใดต่อ <laughs> นะคะลุงพลเอ้ย นะลุงพลป้าแตนสู้ๆต่อไปนะจ๊ะ เว้าหลายสิมีล่มร้องเพลงบ่นอกข่อยนี่เนาะ ตาต้องเบิ่งเนื้อเด้อพี่น้องเด้อคันบ่เบิ่งเนื้อร้องบ่ถืออีหลีเด้อผู้ขาเด้อ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะคันตาบ่ได้อยู่หม่องกล้องเด้อพี่น้องเด้อ จวด ชา มากกอกมาคอยอายกกอกมาคอยอายกกอกมาคอยอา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 ยพ้น อายพ้น อายพ้นอายอายอายพ้นหาไปใส่พี่มิสซิลีแล้วเด้อ ไปสิเลอจะได้เล่าเออคนต่างอำเภอมาเที่ยวหาเที่ยวชม ก่อนสองคนนะเคียงคู่พี่รม ก่อนสองคนนะเคียงคู่พี่ลมพนมมือกราบก้ม ขอลุงพลกลับกกอก มากกอกมาคอยอ้ายกกอกมาคอยอ้ายกกอกมาคอยอ้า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 ย อ้ายพ้น อ้ายพ้น อ้ายพ้นอ้ายอ้ายอ้ายพ้นไม่มีเสื่อมคลายมาทั้งเศร้าทั้งบายสายคนเดียวเที่ยวมาหาจนจอยหัวใจบอกเคยสวอยบ่เมื่อยม้อยลอยลม จากทุกคนที่มาชื่นชม จากทุกคนที่มาชื่นชมลุงพลน้ำตาไหล น้ำตาย้อย ส่งหัวใจข้ามเทือกเขาภูพานวนปาฏิหาริย์ผาแดงนางไอ องค์พังคีนีตำนานบังไฟช่วยดลจิตดลใจให้ลุงพลคิดฮอดคนคอย มากกกตอนค่ำก็มีคนตั้งตำบักฮุงไว้คอย แม้ความหวังลุงพังลมลอย แม้ความหวังลุงพังลมลอยว่าต้องง้อยอ้อยใจ ให้ลุงพลคืนกกอก มากกอกมาคอยอ้ายกกอกมาคอยอ้ายกกอกมาคอยอ้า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 ยพ้น อ้ายพ้น อ้ายพ้นอ้ายอ้ายอ้ายพ้นไม่มีเสื่อมคลายมาทั้งเศร้าทั้งบายสาธุเด้อพญาเต่างอยลูกกระดองคอยคอยขอให้คดีคลี่คลายมามือนี้ก็มาขอโชคมามือนี้ก็มาขอโชคขอให้ทุกคนช่วยโบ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  ให้คดีคลี่คลาย ซอยกันพี่น้อง ส่งหัวใจข้ามเทือกเขาภูพานวนปาฏิหาริย์ผา แดงนางอาย องค์พังคีนี้ตำนานบั้งไฟช่วยดลจิตดลใจให้ลุงพลคิดฮอดคนคอย มากกอกตอนค่ำ ต้องมีคนตั้งตำบักหุ่งไว้คอย แม้ความหวังลุงพังลมลอย แม้ความหวังลุงพังลมลอย วอนเต่างอยอ้อยใจ ให้ลุงพลคืนกกอก มากกอกมาคอยอ้าย กกอกมาคอยอ้าย กกอกมาคอยอ้าย อ้าย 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 อ้ายพล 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 อ้าย อ้าย อ้ายพล ไม่มีเสื่อมคลาย มาถึงเช้าถึงบ่าย สาธุเด้อพญาเต่างอย ลูกกระดองคอยคอย ขอให้คดีคลี่คลาย มามื้อนี้ลูกมาขอโชค มามื้อนี้ลูกมาขอโชค ขอให้ทุกคนช่วยบอก บอก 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 ให้ลุงพลพ้นมลทิน จบค่ะพี่น้องจ๋า โอ้ย พี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆ ที่อดสมอดสาฟังได้ค่ะเด้อ ขอให้เพลงนี้ไปฮอดลุงพลได้เด้อ เป็นม่วนๆ ซื่นๆ ขำๆ สนุกๆ กันไปนะคะพี่น้องจ๋า นะคะ แปลงเพลงจากเต่างอยมาเป็นวอนเต่างอย ให้ลุงพลกลับกกอกนะคะพี่น้องจ๋า <laughs> ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ที่ได้ไปเจอได้ไปเห็นไปพ้อลุงพล ถ้าผู้ใดไปบ่พ้อลุงพลก็ถ่ายรูปป้ายบ้านก็ได้พี่น้อง ถ่ายรูปบ้าน ถ่ายบริเวณบ้านนะคะ แล้วก็ไปซื้อของกินของฝากที่นั่น มีทั้งเห็ด มีทั้งหน่อไม้ มีทั้งเสื่อผ้า ไอ้เสื่อที่เป็นโลโก้อหย่างของลุงพลอยู่แถวนั้นก็มีนะคะ พี่น้องจ๋านะคะ แล้วก็มีป้าถอน ยายร่อน ยายร่องบ่นะคะ ที่อยู่ตำบักหุ่งให้พี่น้องกินนะคะ ดีบ่ดีไปพ้อน้องสารวัตรสุดหล่อนักข่าวของเฮานะคะ เป็นตามาดามลากไปกินลงในน้ำ ยังก็รอหายรอขาดนะคะ แล้วก็อาจจะตอนนี้ก็คือคล้ายๆ ว่าลุงพลตอนนี้ก็กำลังไปอัดเสียงอัดหยังอยู่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นสิขึ้นเวทีเพิ่นก็ต้องยากแน่เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อจะได้เสียงที่จะต้องไปขึ้นประชันกับ ไปพ้อกันกับคุณจินตหรา พูนลาภนะคะ มาดามเคยเจอตัวจริงเด้อ คุณจินตหรา พูนลาภที่เพิ่นมาอังกฤษนะคะ เทื่อหนึ่งนะคะ ได้ขึ้นเวทีร้องเพลงคู่กันอยู่พี่น้องจ๋า กับผิดคีย์คือเก่าได้ล่ะค่ะพี่น้อง แต่คุณจินตหราเป็นคนที่น่ารักมากพี่น้องจ๋า เป็นคนที่น่ารักมาก คนอีสานบ้านเฮาเว้าอีสานตลอดเลย บ่ถือเนื้อถือโตเลยพี่น้องจ๋านะคะเนาะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ผู้ใดพ้อบ่พ้อลุงพลกะ มื้อนี้ไปบ่พ้อ มื้อรุ่นไปกะพ้อนะ แต่มาดามพ้อซุมื้อ มาดามสิบอกให้ มาดามพ้อซุมื้อ เพราะว่ามาดามพ้อเพิ่นอยู่ในข่าวพี่น้อง ตั้งแต่เป็นข่าวมาอยู่นี่ 104 วันแล้วนะคะ ขอบตาข่อยบวม ขอบตาข่อยช้ำก็ย้อนลุงพลนี่แหละนะคะ เดี๋ยวก็ไห้นำลุงพลก็ไห้พี่น้อง จนผัวถามว่าเจ้าเป็นอีหยังจังซี้นะ ข่อยก็บอกว่าโอ้ย ข่อยไห้นำลุงพล ข่อยเดียโตนลาวนะคะ พี่น้องจ้า แต่ตอนนี้ชีวิตลุงพลเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ ชีวิตทุกอย่างดีขึ้น ครอบครัวดีขึ้นนะคะ ป้าแตนก็อยู่เคียงข้างเราตลอด มีลูกที่น่ารักทั้งสองคน ครอบครัวคนเฮาบ่ต้องเอาอีหยังมากมาย แต่สิ่งเดียวที่ลุงพลต้องการก็คือ ขอให้ลุงพลพ้นมลทิน ขอให้คดีคลี่คลาย สิ่งที่ลุงพลต้องการ โอเค พี่น้องจ๋า บ่หลายอย่าห่าง พี่น้องสิรำคาญนะคะ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆ ที่รับชมรับฟังนะคะ กดแชร์ได้บ่ว่ากันนะคะ ไลค์ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ แต่ที่แน่ๆ อย่าลืมกดคอมเมนต์เข้ามาไว้นะคะ พี่น้อง มาดามกดหัวใจ อ่านทุกคอมเมนต์ อาจจะบ่ได้ตอบหมดนะคะ แต่ว่าเข้าไปอ่านแน่นอนค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ นะคะ คนมักคนชอบก็มี คนบ่มักคนบ่ชอบบ่เป็นหยัง มาดามบ่ได้ถือสานะคะ พี่น้องจ๋านะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขก็แล้วกันนะคะเนาะ บ๊ายบายค่ะ ไปวอนลุงพลกลับกกอกกัน